ความยาวแบบนี้มาตรฐาน
อืม
โอ้ข่าวฮอนๆ
เออ
เอาปะขาปะขาเอาปะขาทั้งเหี่ยวไว้เนี่ยคือปูดไว้เนี่ย
มาตรฐานขอบสอง
จักแล้ว
ยามามันคือยังสดๆอยู่
คอต่ำ
เด็ดแล้วก็เอามาเนาะมันถือล่มกับ
หอมแขวเลยพร้อม
ยุบเด้
งานหนึ่งข่าวตอนเที่ยง หนึ่งข่าวสามเวลาห้ามาอยู่นี่เสาร์เที่ยงแรง
ก็อยากหัวเด้ตอน ไปตื่นสวยมื้อเช้า
คอคอไว้
นั่น
รัดคอสาม
ประตูได้ยินเสียงเราอยู่
พอตื่นสวย
สามเซนหน้าเอวนี่ก็
สวยละเด้อแขนกลางฟางละเด้อว่าซั่น
พอได้
หอบหมหนึ่งแล่นต้นก้นผ้า
อันแม่นเพิ่นไปบิณฑบาตก็
ยาหอย ข้างเป็น
ทันอยู่ดอก อันบ่หนึ่งหลายนะแต่ว่าข่อยแบ่งไว้ ยังว่าไปมื้อเช้านี่วิทย์เอิ้นใส่ว้ายธรรมชาติแต่เนาะปิดบาทลัดละเด้นั่นปิดโลดว่ะ
มันวางไหน มันก็เสาแล้วก็เสาเลยอันนี้ก็เสาเลยทำยังไง ก็เหล็กหมดเหล็กกองสี่อย่าง
ยังเช้าอยู่ข่อยว่า ไปเบิ่งนาฬิกาว่า 7:30เลย
เหล็กรัดคอ ไม้คอเป็นไม้เขาเรียกไม้คอมัน
ใส่บาตรชั่วโมงแล้วแล่นต้นกลนผ้าชั่วโมง
ท่านไปบาทแล้วจะมาได้ไป
นี่คออย่างนี้เขาเรียกคอ
เจ้า
คอยาวๆนี่ สี่มุมเขาเรียกว่ารัดคอ สี่มุมเล็กรัด
มาแต่ตัว
ว่าสิเอาศาสตร์ไปให้
คอ
หวาน
ตาหนัก ว่าไปเอาศาสตร์มานั่ง
เขา
นี่เด็ก
ตำหูนั่งแสบ
งกบวกกันอยู่ว่าทั้งเฮือน
การ
คืนเดียว
เรามันยังใส่กระเบนอยู่เลย
เว้นไหม
เออกระเบนไม้จะเก้า
เห็นบ่ไหม้แล้วจนเบิดอ่ะ
เออ
เขาเกิดมากเขาก็เห็นเลย
กระเบนเนี่ยนะ
บ่มีเปลี่ยน
เอ๊ะ
เออ
ไหม
เขาเกิดมากเขาก็เห็นเลย
ค่อยก็จะเฮินไม่ใหญ่ค่อยคุณมะฮงนะแล้วคุณมะฮงขอใช้เห็นแล้วไม่ใช่สู้กัน
แล้วก็ เออ
ไม่กระเบนเด้อ
กระเบน คมๆแบบนี้ละกระเบนไม้ทุ่งไม้เพลไม้ เขาเอื้อนว่าไม้พุ่งว่ะมันเป็นปีออกมานะเขาก็ไปตัดเอามาเฮ็ดกระเบน
ไม่กินเหรอ
มาแล้ว ไปสู้ทำไมอ่ะ
มันละเป็นแผ่นมันละแผ่นเดียว
แต่แล้ว
เขาต่อ
ไม้พุ่งนะ
เอ้ยเขาต่อ
บ่แม่นดอกมัน
เขากำเมก
ไป
พูดใส่ข้าวมันลำใหญ่ แม้ บแลบจะปลูกไว้
เอามา
นะเขายกสมบัติให้เจ้าไป
ในข้าวบแลบอยู่
มาเอามา
เขามากินแล้วเขาอิ่มละ
เอ้าตรงงานเขาจะหยุดอีกแล้วหมดเลยนะรถกว่าไม่ได้
มือ
มากินข้าว
กินข้าว
เอามือว่าที่งานอดหัวฉันว่ามากินข้าว
เอาหยุดบ่มื้อนี่
กินข้าว
เมื่อวานเนี่ยเต้นหมอลำซิ่งไรเมื่อย
เขากำลังจีเบาอยู่เขากำลังจีเบาอยู่ไหม
โอ้ยพักแขกม่วนแขกจนตะคนพิษแหม
บ่
ม่วนคักหลาย
ข้าวเสียงมาล่ำจริงกูบอก
เออหมอลำนี่ล่ะ
มามา
หัวเนาะ
ได้เพลอมาอีกนะค่ะ
ซื้อห้ามกับซื้อ ของไปมันจะหน่อย
เออ
ไปหน่อยมันเบาแล้ว
มีในกระสอบมันได้หลายตัว
เจ้าฮอนบอก
กระสอบ ตั้งโอ้
ว่าจะไปเฮ็ดช่วงบ่ายผัด อัน โทรศัพท์ผัดแบตเบิดบ่มีเวลาเบิ่ง
ข้าวสวยพอดีเนาะ
ว่าแม่นพากันกินนั่นแล้วยังมันจะกินเนาะ
เออนะข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
แล้วก็เขาก็หนึ่งข้าวซุกเนาะ
เออ
ข้าวกับแบงหนึ่งเอามื้อเช้ามื้อตื่นสวย
โอ้ โอ้โอ้ยามกินจังหนึ่งกินฮ้อนๆมันจังแซ่บ
เออคือว่าหนึ่งไว้หลายกันเหนียว
แมน
เออถ้ามันเย็นแล้วมันอากาศมันเย็นน้ำไง
อุ่นออกที่สองเลยโอ้ย
เป็นตะเหนียวแล้ว
มันก็
คนนี้บ่อย
เขียนหมูเลย
กรอบเลย
ว่า
อืม
กิน
กรอบเด้อ
บ่เหนียวได
แซ่บพอดีแล้วได้นี่
แบบนั้น
กรอบ
ยังขาวอยู่มันเป็นแต่บ่กรอบ
เขียนซาแก้ว
อิมพอร์ตมาจากต่างประเทศเลย
โน้
ข้างนอกยังตำมะฮง
ยามนี้ไม่ได้กินเด้ อ
ของนอกเลยเนี่ยนะ
ของนอก
ว่าขามซะมา
ขามซะมาเนี่ย
มะฮุ่งอยู่ต้นก็ตำได้อยู่เด้อนั่นน่ะ
จำได้อยู่มีหมกพริก
บ่
พริกสดมันซื้อมาไว้ก็จะเน่า
แต่น้ำมันเขาห่ออยู่
มาโห
โอ้ยพริกแห้งก็ตำได้ตำหุ่
เออ
ได้
งนั่น
ที่แห่งก็ตำได้
ได้เบิดละครับ
ต้องหาเครื่องเนี่ย
กับผักขาพร้อมบ่
อาหารบ่ทันใจว่ะเหรอ
โอ้ยไปเบิ่งบางร้านมันยังเขาตำซื้อพริกแห้งก็ไม่มีพริกสด
แซ่บ
อยากให้จะบริขายนี่แหละ
เขาตำหุ่ง
ถุงก็จะเนี่ย
ฮ้อนแดด งามสิผักหอมติ
ข้าวปุ้นนั่นก็คือบอกไปกินแน่ข้าวปุ้น นี่ตู่
ในตู้เย็นบอก
จะทอก่อนเดี๋ยวพอดี
นะ
ที่แม่เวลาว่าอาม่าบ่มีผู้อยาก
เจ้านั่งกินข้าวไทยแอดมินหนาว มันแซ่บ
ไปตู่แล้วไปกิน
หนาว นั่งอยู่ผมโอ้
เฮ็ดหยัง
เอาไปกินข้าวเที่ยงแต่ว่า
พ่อกินข้าวตีเดียวอยู่หน้าได้ป่ะ
ไป เออ
ไปหอด
ไปถาม
ยังมากินติอีโห
เอาแต่พ่อคือมาห่อปลามาให้ยาซีอยู่ใช่ป่ะ
เอาแล้วก็กินแดนบางสวยแหละ
บ่ได้มาบ่
พ่อมาอยู่บ่
ข้าวเที่ยงมันจะก็บ่
อยู่ทั้งรถ
ป้ามาดูจ้ะ
กินต้องถามซะ
หัวปลานิ่น
มันห่อนเลยนะ
ก่อน
เป็นโตเลยเหรอ
พูดอะป้าเปล่าลูกได้ป่ะนี่
มา
เจ้ามันไปใส่มาสนะเมื่อกี้นี่
ลูกเลี้ยวได้แท้ว่าหัวป่าไหม
วาง
มา
ปลาไผ่
ปลาบอก
ฮะ
ใส่ไปเฮ็ดงานอะไรเพื่อจะกิน
คือแบบเอาผักเนา
มาไปแล้วนี่
ยานางมา
ไปเอา
ดอลเลอร์
ไอแอนกินเหลือแต่กลาง
เรื่องที่ออม
มันหมดขึ้นแล้วบ่
เอาหัวไว้ให้แม่คอยเพิ่นว่า
ไผสิอ้อม
เอาเราเออ
ยาสิอ้อมขี้เหล็กบ่
แมน
โอ้สิได้ชิมฝีมือเพิ่นตัวซั่นน่ะ
โอ้
โอ้ยแซ่บ
แซ่บไม่แซ่บแล้วเขาเอง
เออ
ตามเฮ็ดงานเมื่อย
เออ
ฝีมือคอยได้
เมื่อยเขาออมขี้หมูสร้างกินเลย
แซ่บพ่อกระเทินได้พอสิได้ออมมาแรง
เออ เออเออ เอาหยังน่ะมาใส่บัดนี้แม่น้องอม
ฮะ
เอาหยังมาใส่
อัน หนังเข้ม
มึงวางขวดน้ำ มึงวางขวดน้ำ
ปานะคืดอยากใส่แกงบักหอยนำเถอะละมันได้จูบหอยน้ำพร้อมมันนะ
เปิดมาถือทางนะแม่ปานมันเคยได้ขึ้นได้ทั้งหน้าเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ
ว่าทาง
แกงขี้เหล็กอะนะ
พันหอยต้องหอยเกียงงามๆดีมันจังสิบ่แหย่
ว่าทางไว้จะขึ้นต้องขึ้นนะ
เออ
ขังไว้แล้วกัน
ป้าเป็นตู่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้โห เสือไปดิ
มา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 
เสือปลานิล
เจ้ากินไปหัวเลยค่ะ
ไปล้างมือก่อน
บอก
ยินว่าป๋าปุ๊บว่าลูกโก้งเก้งกันหรอ
เออไปกิน
เอาจะเพิ่มก็สิลืมเลยเนาะ
เออใช่นะเอาทำอะไรกินเหรอ
เอามาแล้วเดี๋ยวมันถอดออก
ผสมมาจ้ะ
ฮะ
มั่งไม่ข้อนะ
ปลาเผาเฮ้ยเอาป้าตา
นั่งลงหมัด
ป้าพี่อาร์ต
ได้ค่ะ
เข้ากันยังส่ง
คิดว่าลุงสิเขาฝันเราเด้อ
คนกับว่าเราสีขาว
โอ้กินก้อนโลลูกไปเพิ่มแม่นอิ่มนะบ่เนาะจึงลูกกันเนาะ
ทำท่า
โอ้ทำท่าคือแต่เนาะนึกว่าที่เข่าก็เลยลูกว่าซั่นว่า
เอาแบงเอาไปให้ประตู
เอออิ่มก็บอกว่าอิ่มแล้วตัวเนาะ
โอ้อันเอาปลาเพิ่มประตูเนี่ยเรา
กินบางกา
แบ่งไหมแบ่งทางนี้
เราก็ยังเพิ่นเสียสละเด้อเดี๋ยวนี้
แล้วก็หักหัวออก ปลาไปให้เราเนี่ย
ไผ
พ่อก็จะผู้เสียสละผู้ยิ่งใหญ่
เออ
โอ้เห็นมาเห็นย่างมาแล้วเฝ้าลูกว่าสั่นว่าโอ้ เนี่ยมันแสบกินเบิดแล้ว
เสือแล้วมากินข้าวเลย
เอามาเสือ
ไป
เออ มากินข้าวเลย
โอ้ยเขียดมันจะกินเป็นเถื่อเนาะเสือกินเขียดก็ทุกตายเท่านั้นนะกินผักแต่มันจะกินกับปลานิ่นมาให้มันลูกปะย่างใส่เลยมันนะ
เอามาไหม เอาแบ่งไหมแบ่งคือปูไหม
เรือบ่
ภาษาแบ่งไหม
เอาจังหน่อยหั่นนะบ่เออ
เสือเขาก็เสือผู้เสียสละเนาะ
คนที่กินอยู่บอกเขาจังไดเขาจะไปถามเรา ปลาแล้วก็บ่กินเราว่ามันก้าง
โอ้มีผักเหนียวหน่อย
อ้าว
มันเหนียว
งานเพราะว่าปลาเพิ่นก็เราก็บ่กินผักก้างเพราะว่าปลานิ่นก็ไป
กระโดดน้ำ
ปลานิ้น
ปลานี้เนี่ย
ถ้าเรา
บ่
เอาโลดจังหน่อย
บุรีรัมย์เรียกผักจิก
ก็นั่นสิว่าปลานิ่นก็บ่มีก้าง
หั่นนะ
ถ้ามีอะไรอยากเหมือนกันไหม
เอาเนื้อมันนั่นแหละใบแล้วแน่สักหน่อย
เออเอาเนื้อมันนะ
เออจักบวงสองบวง
ถ้าเฮ็ดเอ
แล้วจะเลือกกิน
ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคนละกระพักกัน
เราผักซะก่อน
เสากลางตัด
ตัดต้องตัดเรื่อยๆแถวกลางตอนนั้น
ปลาไม่เที่ยงแล้วบ่กินบ่
เพราะว่ามันเป็นเสาดำ
กิน
ต้องตัดเอาเรื่อยแหละ
แล้วหาว่าวหั่นนะกับถ้าเอาไปให้กินแล้วก็
แล้วตอนนั้น
เฮามาอันให้สามกระสอบนะเขาตั้งไว้
บ่กิน
เพราะเสามันบากคอไปอยู่
สี่หกกระสอบ
นั่นแหละ
เฮาไว้อยู่หน้ากระสอบนึง
นั่นตัดตัวนั้นลง
ไว้ถ้าต้มให้หมู ข้าวเจ้าเว้
ก็ดึงเหล็กข้อใส่เอาเลย
ข้าวเหนียวสาม
ดึงเหล็กข้อตรงกลางนั่น
เจ้า
เจ้า
ไป
บ่เปล่ามาก็ได้นั่ง
ทำใดระยะใดเขาก็บากลง
เออเอามานี่สอง
เคาะเหล็กลงเท่านั้น
พระเจ้า
แม่นข้าวเหนียวน่ะสาม
ถ้าตรงกลางมันบากคุณเป็นบ่
ข้าวเจ้าสอง
บากมันอยู่คนละตำแหน่งเลย
ยังว่ามันยั่งอยู่กับเจ้า
เออย่างก็เฮ็ดจังไดได้สี
มันอยู่คนละตำแหน่งกัน
บ้านพ่อเออ
ไว้แล้วเออ
กูยังบอกอยู่จะซื้อมาไว้หลาย
มันอยู่คนละตำแหน่งกับกำแพงนะกับเหล็กตัวเงื่อนใหญ่นะ
บ่เป็นหยังดอกสีไว้นั่นล่ะเฮาเบะเฮาบ่ได้สีโดนเออบ่ได้สีง่าย
ตัดไม่หน่อยเดียวดอก
เออระบากลงมาบ่แม่นว่าบากลงมาหันมองห้อยบาก
เออ
เห็นแล้วกุญแจรถเฮาก็ได้อยู่ในกระเป๋ากางเกง
ขึ้นสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงก็ต้องรับเหล็กตัวนั้นมา
ดีใจว่าซั่นแหม
ดึงแท่งเหล็กตัวนั้นมา
ว่าหั่นละ
กางเกงเอ้ยอันรถนี่นะรถซา
มันจะได้ตำแหน่ง
เดี๋ยวจังเอาไปให้เราดอก
เล้งอันนี้นะ
ตัด10 เมตรเชื่อมเลย3 เส้น10 เมตร
เขาซื้อเพจมาเก่าอัน
เอามิ้น
ฮะ
แน่สูบลมอยู่บ่
เขาซื้อเพจมาเก่าอันแสดงว่าต้อง
นาย เฮ้ย
หาดับใส่หัวเสา
สูบลมไหนอยู่บ่ซาเล้ง มีอยู่บ่ทางรถดับ
เป่าเอาก็ยังลูกโป่งแหละ
สูบอีโพเด้คือมีอยู่สูบอีโพนะ สูบอีโพอยู่ในเฮียนเนี่ยเด่น ก็ลื่นที่นอนออกก็เห็นสู
ปุ่นหนุ่มแท้เนาะ
บรถอยู่นะสูบลมรถ
โอ้ ว่าแต่น้ำปลาเฮา
ถามพี่โพเด้เขาไปถามพี่โพเด้ว่าสูบอยู่หันละเขาเอาไว้ข้างนั่นล่ะ
น้ำปลาก็ถอยหน่อยเลยเด้อ
ข้างที่นอนแล้วน่ะสู
ปลาบอกเขาบ่มี
กินข้าว นะ
บลม
ปลาก็เอาทอดอันซีอิ๊วขาวนี่ก็ได้
น้ำปลาแล้ว บ้าจะมาช็อตจังไรตำส้มขับปุ่นก็น้ำปลา
ผมมีน้ำปลากับกระปุกเกลือทำไมเรา
ฮะ ยังอยู่แต่ว่า มันอันส่วนดีก็มี
ปุ่นมันดีมันยางก่อนซะก่อน มันมากินเอง มันใหญ่ ทอดเขียดอย่างพอดีเวลาเลยเนาะ
เสาไฟนี่ เอาจังใดดีวะ
เช้า
เต็มพระหาดนึงหมด บับบับบับนึงหมดเบิดแล้วนะทอดเขียด
หากินง่ายๆเด้อ
เสือกินได้อยู่ กินเป็นไหม
ภาษาอังกฤษบ่เป็น
จับงงกับปากเขาไม่หาย
เนาะมันบ่แลนแล้วเนาะ
ถามเบิ่งว่ามันคนเขาไม่เคย
เขียดโดดน้ำขี้ดินอยู่กับเธอโทษมันก็จะหายากอยู่แล้ว
มาต้มอึ่ง
กินได้ไม่เสียแต่มันก็จะคิดซะก่อนเลย50 50อะไร
ขามหน่อยนะเม็ดแก้วคักๆแล้วเมียงคักอยู่ได้นี่
หืม
นี่มะขาม
โอ้ยหลายรอบแล้ว
บ่เมื่อหลายรอบเลย
โอ้ย
แก้วจะมัน
แก้ว
มันมีอะไรสิเบิดเลย
ใช่เพื่อแก้วยังมีอยู่บ่สิจวดในจักคำสองคำ
น่าจะหาของน้ำได้บ่า
นี่นี่นี่
เบิดแล้วบ่
แก้วแก้วแก้ว
เอาราคาไปงานมา
แก้วกินมะขาม
เบิดมะขามเนี่ยนะ
แม่แซ่บเป็นแซ่บ
มะขามอ่อนนะ
กิน
แล้วก็เบิด
แซ่บใส่พ่อจะใส่ไปแล้ว
พูดนั่นเจ้ามาเป็นคนคนย้ายอยู่เจ้า
อืม
เออเดี๋ยวเขาจะเอา
อันบะกอยก็มีอันกอยแล้วก็มี พระเจ้าเอา
มาม่าสองห่อจ้ะ มาม่าสองห่อละ8 บาท กินเลยกับไข่อีกสอง บ่กินข้าว
มันพอดีเขาหอนหอมมันกินข้าวแซ่บเนาะ อ๋อมัน หอนมันแซ่บ
หนึ่งกินหนึ่งห้อนมันแซ่บ
ค่ะเราบอกความเป็นความคิด
อากาศมันเย็นโอ้ยงาใดเนาะอยู่ต่ำเนาะบัด
คุณมะขามเนาะ
พูดพูด
เอาต้องซื้อเครื่องมาตำเขาว่ามันแห้งก่อน
บ่มีมะขาม
หลายกว่า30 บาท
เอามาพริก10 บาท
30 บาท
เอามาพริกเอาเขาขายในก็5 บาทเอามาพริก
แจก
ผงชูรสอีก
มะนาวอีก
เออเพื่อจะครบ
โอ้ยพวก
ข้าวปุ้นอีกให้เบิดหลาย
ปลาเนี่ยเป็นยังบ่มี เปิดฝาไว้มันหอมเลยบ่
กินน้ำอีกที่บอก
ข้าวหอม
ยาที่กินน้ำไปที่บอก
อ่ะเขาอิ่มแล้วเขากินแล้ว กินท่าเจ้าหงแล้ว
น้ำหน่อยนะจวดจะทำสอง
รสม่วงปลาหอมหนึ่งน้ำจิ้ม
เอออันว่าจะไปเบิ่งหมักม่วงปลาอยู่เพื่อนทุกคนอยู่
ก็จะเอามากิน
เป็นยี่บ่ปีน
เป็นดีเด้
ถ้ากินในมันเปลือก
เป็น เป็น
ใช่หรอ
เป็นดอกก็
ไปปอก
เอาไปแก่ไปเตรียมไปพร้อมอยู่
เปลือกของนี่
เบิดเหรอ
เอามาแล้วบ่ไปซอยมาแล้วบ่
เหลืออะไรมาละออกแล้ว
บ่ไม่
มันแบบว่ามันอันเป็นต้นดอกนะ
มันเอามาหน่อยพวกจังวะ
เอามันเป็นดอกรอบก่อนมันบ่หลายที่ทำนั้นลุงเสือเราขึ้นเอาด้วย
เป็น มะม่วงต้นนี่ก็เป็นเลยเห็นมันหล่น
มันกำลังเป็นดอก
ต้นไหน
นี่ล่ะหน่วยหนึ่งไหม มันหล่นลงมานะมันไปหน้าห่วง
นะครับคนไปพ่วงมันได้หล่น
หลายมันเป็น
มันเป็นแบบว่ามันเป็นสอง
จ้ากล่อง
แรกหน่วยใหญ่
เขาตีบักนึงไหม สลบคาหน้าเวทีเลยย่างกวนหมู่หลายได้บ้าน มีบักนึง
เขาจ้างสักเขาเลิกแบบนี้หมอลำ
สี่คน
โอ้หมอลำเขาเจ้า
เขาจ้างเราเลย
ลุงเสือมาแล้ว
เจอเบิ่งสภาพที่ไหน
แล้ว
เบิ่งสภาพเขามาเบิ่งมาดำที่ไหนมันเปลี่ยน
นอนเลยเหรอน้อย
สภาพเขามาเบิ่งมาดำ
ลูกสาวหาเจอ โอ้ยหมอลำเมียบักซัก
ฮะ
เนี่ยไอ้ทักกะเรียนอยู่
ซักกันยัง
เขาถามมันว่าเป็นอะไรไปจับเมือสาวลำผู้เขา
เขามา ลำ
หมอลำเมียบักซัก
ไอ้นี่ก็จะบอกว่าอันใหญ่ว่า5,000
มาเดียวกัน
เอาเขาว่าเขาว่า เขาจะนี่เขาบอก
เขาเล่นนั้นแล้วสิ
ประมาณ5 ทุ่มบ่
เขาบอกเอาเงินละพันเอาแล้วก็เอาเขาวัด
แต่เสียงเปิดประตู
เขามารับแต่ว่าเขาพูดชั่วโมงเนาะ เขาก็ได้กำลังเริ่ม นะ
สินค้าขายดีของเรา
ไอ้รับกังเว้นน่ะ
เต็มพระถาดหนึ่งเลยไม่ก็10โต
แต่
ฮะ
เอาครีมมันนั่นมาให้ป้าได้ไหม
ป่าบ่มีใครกินเลย
ฮะ
ครีมกันแดดนะมาให้ป้าซื้อแม่เอามาขายป้าขายตลับ
มันนี่ก็พ่อได้มีแล้วบ่นี่
ครีมกันแดดนะ
แม่น
มีบ่อยู่เพื่อน
มีอยู่
มามือรุ่นเอาครีมมาขายให้เด้อ
บ่ต้องมา
600เราพิเศษให้คนเดียวเลย700
มันมามีเงินน่ะถามยืมเนี่ยเขาบอก
เฮ้ยกะดีเรื่องนี้จริงบ่ครับ
งานมันมีเงินแต่มัน
มือ
ขามดกเป็นหยังนี่เด้อ
มาเป็นมือ มากระเป๋า
โอ้เขาเจ้ากับครับ
ผู้ใด อย่าลืมเด้อแม่น้อง
กินก็เลยแล้วกระเพาะมันใบเลยมันกลับเลย
มามือ
กระเพาะปลาแบบนี้
เอามาขายให้ป้าแม่
กระเพาะมันก็กินแล้วเป็นเบอร์
มาแลนากำมาเห็นงานตากแดด เอา ถ้ากันถ่ายคลิปบนเรื่อง
ปลา
สด
หรือใบอยู่โอ้ย
ขาทางกล้องดีไหม
กันแล้ว
ให้โดลิกไหลลงเอง
ของแซ่บบ่เป็นเพราะว่า
ด่าไหลลงเองความเอ้ยขาทางกล้องไหม
ปลาแบบแซ่บ
ได้ปุ๊ค่ะก็กันพ่อแน่พ่อละ
ปลาแบบแซ่บ
เอาดีวัยรุ่นนี่ขาทางกล้อง
คนภาคใต้ครับพี่
ที่ก็ไหลลงเองไหม
ปลา
สำหรับคลิปนี้
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะคะ
บ่แม่นเศร้าหรอบ่
กินพุ่งปลา
พูดอ่ะ
ปานไล่สด
กันยังลุ่งเลย
ลงเป็นพี่เมียไปเลย
ลงพื้นที่ลงเลย ลงไลฟ์สดเลย
โอ้ยไปเหลือแต่ออกนี่ว่ะ
มาเด้อเด้
<laughs>
อย่าลืมเด้
โอ้ยแต่มันเยอะเลย
เอาเก่งจืดซื้อมันก็กินเดียวแล้วก็ว่าย่ากินหมด แล้วก็ว่าค่อยกินหมด
แบบไปน้ำแดดน้ำเดือดนะ
ปลาที่ก็โตเพราะว่ากันแย่งแย่งปลาตัวเดียว
มันแซ่บป่าตัวนี้ป่ะ
แซ่บหลาย
แต่ก็ยังเหลือหลายเดี๋ยวผมกินสองสามคำหนึ่ง
เจ้าไม่กินอะไร
เขาขอไปซื้อนะจำ
เอาไปให้แล้วระบบปลาให้พวกระบบ
อ้าง
เขากินอย่างพวกกินอย่างมัน
ก็จะมาปลาเนี่ยเด้แบบ
ปลาเลย
ปลาเนี่ยปลาเนี่ย
ปลานิ่นเมื่อกี้เนี่ยเด้
มีหักนิดหน่อยเดียว
เอาไปให้เรา
แบ่งให้แล้วแบ่งให้แล้ว
แบ่งมา
ของหวานกับ
เมื่อเลยมาเอาปลาไปให้อีโพนั่นแม่นบักลาไป
ได้เดี๋ยวไปเจ้า
นี่เด้ ไปแม่เอาไป
อยากกินปลาเปล่าเนี่ย
โจ้น่ะ
มาของเจ้ามันจะเป็นหัน
ไปกินน้ำตกหมูมาแต่แรกเนาะ เดี๋ยวซื้อหมูน้ำตกมาย่างมาแล้วกิน
เออเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเบิดกันนะ
มันไอคนว่า
เบิดเท่ากัน
หวาน
เตาเองมาปิ้ง
จังว่าเอามันถูกใจเรา
เพื่อเราไปเอาเด็กน้อย
ก็ไปไปสาม
ก็เป็นนั่ง
ไปที่บ่ายสาม
ไปบ่ ไปน้ำเดียวไปน้ำลุงไปซื้อเหล้าเราไปปล่อยเฮาลง ล่ำสามคนนะเด้ตัวมันร้อยให้เราฟัง
ปักผมก็มีตักที่หาปลามาเก็บไม่ได้ทำแห้งเบื่อบนน้ำตา
โอ้ยเข้าตลาดไปแล้วบ่อึดแต่ปลาเนาะ
น้องซาที่สูบนะ
บ่ น้องซื้อหั่นน่ะ น้องอีเจ็บเสียง ก็สิถามเพิ่นอยู่
เราไปงมอยู่
ปลา
ปลาเค็งตัวท้องยัง
แม่
อยู่ตลาดจะได้ปลาไหม
แห้งแล้ว
อยู่ตลาดมีปลาขายนะ
เด้ ไม่ต้องกินดอกตัวน้อยนั่นเอาโดนๆ
เอาปลามาแกงได้ที่ผม
มาแกงใส่ผักที่
ปลาดุกบ่
อืม
ปลาคอปลา
ปลาคอตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
ปลาคอปลาเพนเลยได้เมิดปลาเนื้ออ่อนปลา
แกงใส่เอ็น ผักขี้ขมกะ
แซ่บถ้าพี่คมก็ได้
อืม
แซ่บ
แกงผักพี่คมก็ได้แซ่บ
เดี๋ยวเอามาแกงใส่ตัวน้อยๆเอาตัวใหญ่ๆดู
โอ้ยง่ายไรมันบ่แซ่บหรอก
มา
น้ำปลาน้อยๆปลา
ปลาหน่อยมัน
ปลากระลอกหน่อย
เอาเนื้อปลาใหญ่ๆ
เออไม่เอาปลากระลอกน้อยแซ่บพอ
เออ
เนาะเนาะ
ก็เชื่อมันมันก็ย่างแล้วแซ่บ
ปลากระลอกน้อยแซ่บ
มันเก่าแล้ว หลายมื้อแต่จนว่า มันก็แซ่บแซ่บแล้ว
อันนี้ พระเจ้าพุทธพระเจ้าทั้งบ่ให้มันตัวเลย สองเดือดน้ำเป็นแบบ ครับ
เพียจะมันเอารถเพื่อไปส่งของไม่ได้รถ
ตรงนั้น
ส่งของ มันไม่ได้ทักไปหาเสือบอก ทักอยู่
รู้ว่าไปธุระมาเปิดเลย
เออเนี่ยบอกจักนักว่าเว้นใช้บ้านอย่างอ่ะ โม่บ้านอ่ะ
สูง
เคยได้ฟัง
มีสองคนในมันยิ่ง
ลำดง
บอก เอาไปมา ตามก่อน